ตอนนี้นะครับผมเรากำลังรวมหัวกันเอาซะหน่อยนะ
เอาซะหน่อยช่วงนี้เขากำลังมา
เอาซะหน่อยนะเขากำลังมาเรากำลังผลักดันเขาเนี่ย
คนคุณภาพ
คัมภีร์ฟุตบอลจริงๆคนเนี่ยเขาของจริงถามย้อนปีไหนแม่งรู้หมด
รู้หมดมันเก่งเกิน
ดังนั้นวันนี้เราจึงจะรวมหัววันนี้เราจะจัดถ่ายเทปหลอก
ผมแพ้เขามาตลอดอยู่ๆวันนี้ผมชนะแล้วชนะแบบเวอร์มากอะ คณะเขาจะเหวอขนาดไหน
กำลังมาแล้วหนุ่มมาก
พี่นัทมาแล้วครับ พี่นัทมาแล้ว
ขอบสนามโต๊ะบอลช่วงเวลาที่เราจะมาแข่งขันประลองความรู้เกี่ยวกับฟุตบอลกันนะครับวันนี้อยู่กับผมเบลขอบสนามจะมาขอเป็นพิธีกรและกรรมการการแข่งขันครับเนื่องจากแข่งขันครั้งล่าสุดคุณเกมแข่งกับเดอะนัทซัดหมดแม็กของเราและคุณเกมแพ้ไปคุณเกมเขาเรียกว่ามีอารมณ์ที่แบบไม่พอใจเท่าไหร่นะเก็บงำความรู้สะสมความรู้กว่า 6-7 เดือนและก็กลับมาขอ
ครับ อ่า
rematch กับเราในครั้งนี้ครับ
เขาชื่ออะไรนะชื่อเดอะนัทอะไรนะ
อืม
เดอะนัทซัดหมดแม็กสุดย
อ่า
อะไรนะ
อดแฟนพันธุ์แท้ปี
อืม
2014 ไม่ใช่แฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลเดียวแต่เป็นสุดยอดแฟนพันธุ์แท้แห่งปีด้วย
เรียก
อืม
ไม่ต้องเรียกเดอะนัทเรียกนัทเฉยๆ
อืม
เฮ้ย
เฮ้ย
วันนี้คุณเกมไม่ได้มาแข่งเดี๋ยวคุณเกมเขาปากกล้า
เดี๋ยวจะดูว่าจบรายการนี้เกมเองอะไรข่าวจะยังมีออนหรือเปล่า เออ
เอาอย่างนี้ถ้าผมชนะ
อะไร
ผมขอถ้วยนี้
เย็ดแค่
เอ้ย
พี่นัทได้โอกาสมากมายดังนั้นเดี๋ยวผมแถมโอกาสไปดูพรีเมียร์ลีกอังกฤษให้กับพี่นัทถ้าพี่นัทชนะมึงได้ซึ่งมันเป็นเรื่องง่ายมาก
ไปดูเมืองอะไรกัน
เชลซี
อืม
ถ้าไปลิเวอร์พูลไม่มีกูกูออกอากาศเลยนะงอน
อ๋อ
พูดอย่างนี้นะต้องได้ไปแล้วนะ
<laughs> อันนี้ในใจอันนี้ในใจ
โอเคอ่ะวันนี้เราจึงมาแข่งขันแฟนพันธุ์แท้ rematch กัน
เดี๋ยวตกลงก่อนให้นะถ้าผมชนะ
อ่าได้อ่ะ
แล้วนี่เรียบร้อย
เอาดิ
รายการผมขอเปลี่ยนชื่อ
อ่า
อะไรอ่ะ
เกมเองเรียนข่าวบายแฟนพันธุ์แท้ฟุตบอลโลก
เรียกว่ามึงจะเคลมตำแหน่งกันวันนี้เลย
โอ้โห
เกมแรกเป็น Guess by Transfer เราเคยเล่นเกมนี้กันไปแล้วกติกาง่ายมากคุณเกมคุณนะครับด้วยความที่วันนี้คุณเกมบอกว่าความรู้คุณแน่นเรา scope ให้สั้นลงแคบลงนี่คือนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในช่วงยุคสมัยฟุตบอลโลกปี
อ่า
2002 ครับเขาคนนี้เป็นใคร
คือเล่นอยู่ในคือ2002เขาเล่นอยู่ถูกไหม
ใช่ครับ
คุณไปเอา1996 1960มาผมก็ตอบได้
เฮ้ย
เฮ้ยมันดูมั่นใจแปลกๆเลยวันนี้เดี๋ยวนะวันนี้จากตั้งแต่ตอนเรียกตัวมาแล้ว
อ่ะ ครับ
ไม่บอกก่อนด้วยมีรายการปกติเนี่ยจะมีบอกล่วงหน้าสักวันสองวัน
ไม่บอกแต่บอกพี่นัทว่าเดี๋ยวมีถ่ายตัวบอลมันก็บอกผมเหมือนกันแล้วมันก็มาบอกว่าถ่ายเลยผมพฤหัสเพราะไม่มีอะไรทำ
อ่า ใช่ อ่าใช่ เราบอกวันนี้
อ๋อนี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไม่รู้
เราบอก 10 โมงเช้าไอเราไปธุระอยู่ที่ตาลีตะเลือกมาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเข้าอ่ะมา
อ๋อ โอเคอ่ะ พี่นัทครับนักเตะคนนี้ค้าแข้งอยู่ในฟุตบอลโลก
ครับ
2002 ที่เกาหลีใต้และญี่ปุ่น 1 2 3 4 5 พี่นัทเปิด 2 3 4 ได้เลือกหมายเลขอะไรครับ
เอาหมายเลข2หมายเลข2
หมายเลข 2 ครับยูเวนตุสครับผม
ไอ้เหี้ยกว้าง
กว้างมาก
ไม่ได้ก็บอกไม่ได้นัทก็เบาไป
เฮ้ย
จับเวลาดิจับเวลา30 วิอะ
อ่ะเดานะอ่ะเจียลุยจิบุฟฟอนเดาเพราะว่าเดาแค่ว่ายูเวนตุสอ่ะ
เดาว่า ทำไมพี่ทำไมถึงเดาเป็นอย่างนี้
คือบุฟฟอนอ่ะทีมแรกมันคือปาม่าทีม2มันคือยูเวนตุสจำได้ทีม2มันคือยูเว่ไงที่มันย้ายมาด้วยค่าตัวสถิติโลกแล้วมันเล่นใน2002
ทีม3คือเปเช่ถูกไหม
อ่าแล้วก็
แล้วก็4ก็ยูเว่แล้วก็จบที่ปาม่า
มาปาม่าเออน่าจะนะ
โอ้โห
เอ้กูตอบได้
เฮ้ยจีอันลุยจิบุฟฟอนเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับโอ้โห เย็ดเท่ นี่สิวะเดินนัดซัดหมดแม็กตอนนี้พี่นัทนำ 1-0 เหลืออีก2ข้อ
โอเคครับ
ข้อนี้พี่เกมตอบถูกเพื่อตีเสมอก่อน
ครับ
นะครับผม1 2 3 4 5เลือกอะไรครับ
4ครับ
ทีมงานเปิดสี่ บาเยิร์นมิวนิกค่อยๆคิดค่อยๆคิด
เมื่อกี้มันอังกฤษแล้วใช่ป่ะแล้วเมื่อกี้ก็ไปอิตาลีแล้วใช่ป่ะแล้วเนี่ยมาบาเยิร์นน่ะ
อืม
มันก็มีโอกาสถ้าเป็นบาเยิร์นมิวนิก
อืม
เยอรมันเหรอ
เยอรมัน
เยอรมัน
และถ้าเดากันตามหัวข้อมันมีฟุตบอลโลก
อ๋อ
2002 ใช่ไหม
อ่า
ผมขอไม่จะเรียกว่าโม่ก็ไม่ได้ครับพอดีผมเก่ง
เท่
นี่ผมว่าโคลเซ่
มิโลสลาฟโคลเซ่
ผมว่ามิโรสลาฟโคลเซ่
คิดคล้ายๆกันนะ
คิดคล้ายๆพี่นัทนะ
เนี่ยผมตอบก่อนแล้วมาคิดไอ้ท้ายนี่ไง
เออ กำลังนั่งนับอยู่ว่ามันขาดทีมไหนไปทีมปะวะ
ไปนับเยอะซะแล้ว
อ่ามาเอาเฉลยเลย
มิโลสลาฟโคลเซ่เป็นคำตอบสุดท้ายคุณเกณฑ์ตอบถูกหรือไม่ครับ ถูกต้องครับ
โอ้
โอ้
อ๋อมันมีก่อนไกเซอร์
โห เอาล่ะฮะตอนนี้พี่เกมตีเสมอมา 1-1กลับมาที่ข้อสุดท้ายของหมวด Guess My Transfer คุณเกมได้ไปแล้ว1คะแนนพี่นัทตอบถูกเพื่อจะหนีไปเป็น
พี่นัทก่อน
2-1 ชนะไปในหมวดนี้นะครับผมนี่คือนักเตะคนไหนที่ค้าแข้งอยู่ในฟุตบอลโลก
อ่ะ
2002 ค้าแข้งไปทั้งหมด 7 ทีมเลือกได้ 2 3 4 5 6 พี่นัทเลือกหมายเลขอะไรครับ
เบอร์สอง
หมายเลข 2 ทีมงานเปิดหมายเลข 2จ้ะ
อะไร
โทษนะอะไรอ่ะเปรูเจียอ๋อเปรูจา
เปรูจา
เป็นสโมสรของอิตาลีสมัยก่อนถ้าจำไม่ได้ก็มีฮิเดโตชินากาตะ
อ่า
ค้าแข้งอยู่ที่นั่น
เอาแป๊บนึงพูดทำไมอ่ะ
ใช่อ่ะ
มึงเป็นคนนั้นเลยเหรอ
นากาตะเบลมาเล่ฮิราสึกะเปรูจาโบตัน
โอ้ปวดหัวจังเลยเว้ยไอ้เหี้ยกูโกงแหละ
เอ้ย น่าจะนากาตะอ่ะเออให้กูตอบ
กูแค่ยกตัวอย่างไอ้กูไม่รู้ว่าเป็นคำตอบ
อ่ะ
เอาไม่เป็นไร
ฮิเดโตชินากาตะเออ
ฮิเดโตชินากาตะเป็นคำสุดท้ายครับทีมงานครับว่าไงครับแล้วก็เรียบร้อยถูกต้องครับผม
2002ไงฟุตบอลโลกญี่ปุ่น
ใช่
โอ้โหสรุปครับผมผ่านหมวด
2-1อ่ะ
Guess by Transfer ไปพี่นัทนำ 2-1 หมวดที่
เย้
2 เป็นหมวดเกมทายคุณสมบัติกติกาง่ายนิดเดียวครับผมเราจะมีคุณสมบัตินักเตะที่เป็นปริศนาของเรา 5 ข้อให้พี่นัทกับพี่เกมสลับกันเลือกนะครับผมใครตอบได้ถูกก่อนรับ 1 คะแนนเรามีทั้งหมด 3 ข้อจะเป็นนักเตะที่นับเฉพาะดาวซันโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษเท่านั้นตั้งแต่ปี
อืม
1993 เป็นต้นมา
ไปรู้มากไปเก่งซะแล้วไปรู้เยอะซะแล้ว
โอเคงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเกมนี้พี่เกมจะตีตื้นขึ้นมาได้หรือไม่ในฐานะที่คะแนนตามอยู่จะได้สิทธิ์เลือกก่อน
เปลี่ยนคำพูดเขาเนี่ยจะตามผมทันหรือเปล่า
มึงตามเขาอยู่
เออ
ผมจะไล่ทีเดียว3ข้อปัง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 
อ๋อ เฮ้ยแต่เกมที่แล้วมันธรรมดานะคือใครเปิดมันตอบได้ตอบได้ตอบได้โป๊ะเลยนะฉะนั้นเอาเปิดก่อนเลย
อ่ะ
เหมือนคุณยื่นคะแนนให้ผม
นี่
อ่ะ1 2 3 4 5คุณเกมเลือกข้อไหนครับ
เบอร์5บ้าเหอะ
เบอร์5ประหยัดไฟครับมีชื่อกลางว่ามาร์คครับชื่อกลางคือไม่
ถ้ามาร์กเนี่ย
เดี๋ยวคือชื่อกลางหมายถึงชื่อในชื่อเต็มเขาใช่ไหมอย่างเบคแคมก็เดวิดโรเบิร์ตโจเซฟเบคแคมไอโรเบิร์ตโจเซฟคือชื่อกลางนี่เหรอชิบหายกูจำชื่อกลางใครไม่ได้ด้วย
เย็ดเท่เอาแล้ว
กูไม่รู้ชื่อกลางใครด้วยเนี่ย
เอาแล้ว
มาร์กเนี่ยนะ ใครมั้งวะ เพราะผมว่ายากเกินสำหรับความรู้สึกผมผมมั่วเลยนะโมเมดมาร์คซาร่า
มาร์คซาร่าเขาไม่ใช่โมเมดซาร่ากาลีเหรอ
ไม่รู้โมเมดมาร์คซาร่า
โมฮัมเหม็ดมาร์คซาร่ากูก็ไม่เคยได้ยินนะอ่านมาตั้งนานแล้วโมฮัมเหม็ดมาร์คซาร่าเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
มันผิดอยู่
วี
ถ้าให้เดานะ
แล้วแหละ
ชื่อมาร์กเนี่ยมันน่าจะเป็นคนอังกฤษ
อุ้ยนี่ยังไม่ได้เปิดข้อต่อไปนะเนี่ยพี่นัทต้องเปิดก่อน
เบอร์สี่
เบอร์4ครับ
อุ๊ย
ทีมสัตว์เล็กเหรอ
อ๋อโลโก้ทีมเป็นสัตว์เล็กครับผม
อุ๊ยผมมีแล้ว จริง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 30 วิจับเลยกูตอบได้กูมั่นใจถ้าไม่นั้นไม่ได้ข้อนี้กูได้แน่อะ
เฮ้ยคือพิธีกรไม่รู้นะฮะบอกเลย
ถ้าให้เดานะมันมีอยู่สองคนรุ่นเก่าคนหนึ่งรุ่นใหม่คนหนึ่งอ่ะมันอยู่สองคน
ดูสัญญาณพิธีกรอย่างเดียว เอาละครับพี่นัทครับ
ครบแล้วเปล่า
10 วิสุดท้าย2คำตอบที่อยู่ในใจพี่ต้องขุดมาแค่หนึ่งเดียวเท่านั้นนะฮะ
อ่า แฮร์รี่เคน
แฮร์รี่เคนแฮร์รี่มาร์คเคนเหรอวะ
กูไม่รู้อ่ะเออกูจำไม่ได้
โลโก้ทีมเป็นสัตว์เล็กไก่ได้อยู่
เออไก่อะ
อ่ะเป็นไปได้แฮร์รี่เคนเป็นคำตอบที่ ผิดครับ
บอกดิว่าเกมได้คะแนนอ่ะบอกเดี๋ยวบอกเลยนะว่าเกมได้คะแนนอ่ะ
เฮ้ย เย็ด มึงต้องเปิดแล้วตอบให้ถูกก่อน
เบอร์ 3อ่ะเบอร์3อ่ะ
เบอร์3ครับคุณสมบัติคือ เคยติด
ไม่ได้ช่วยอะไรเลย
ทีมชาติอังกฤษอย่างทีมอย่างน้อย
ถ้า
อ่า
มี 2คนเมื่อกี้คือสัตว์เล็กคือไก่ใช่ไหมแต่ผมเนี่ยมองสัตว์เล็กคนละแบบกับพี่นะสัตว์เล็กตัวนี้เหมือนเป็นสัตว์เลี้ยงด้วยแต่ว่าคนไทยเนี่ยไม่นิยมเพราะว่ามันคือแมวดำไง
พี่นัทก็บอกถูก เฮ้ย โอ้
ผมตอบเลยแล้วกันเควินฟิลิปดาวซันโวปี
ได้ไหม
1999 ถึง 2000 ถ้าผมจำไม่ผิด
เย็ดเค
เย็ดแค่
เควินฟิลิปเป็นคำตอบที่
โอ้โห
ถูกต้องครับโอ้โห อะไรใจเย็นใจเย็นตีเสมอเฉยๆแหมข้อแรกผ่านไปครับคุณเกมตีเสมอได้
เสมออ๋อ
2-2 โอ้โหเอาว่ะเอาว่ะ
เอาว่ะเอาว่ะ
คุณสมบัติข้อแรกผ่านไปแล้วเดี๋ยวเราต่อข้อที่2กันเลยนะครับผมเราจะเริ่มต้นที่พี่นัทก่อน 1 2 3 4 5 จาก5ข้อนี้พี่นัทเลือกข้อไหนครับ
ข้อสองข้อสอง
ข้อ2นะเปิดมา โอ้โห
ผมว่าผมรู้อ่ะผมว่าผมรู้
เป็นจอมพเนจร
ดาวซันโวพรีเมียร์ลีกอังกฤษส่วนใหญ่เล่นอยู่กับทีมนาน
ใช่
แต่ไอเนี้ยเป็นจอมพเนจร
เหมือนกู
นึกออกไว้คนนึกออกอยู่คนนึงนะไอเนี่ยย้ายเยอะสุดแล้วอะ
เอาวะ
ได้ดาวซันโวปี2009
เอ้ย มึงเจอของจริง
นิโคล่าอเนลกา
เฉลยไปเลยไอ้เหี้ย
นิโคล่าอเนลกา
นิโคล่าอเนลกาครับเป็นคำตอบที่ ถูกต้องโอ้โห เจ็ดแค่ คนลุกโอ้โหผ่านไป2ข้อพี่นันนำ 3-2
เอ้ ดูทั้งหมดขอดูทั้งหมดนะ
แล้วมาดูคุณสมบัติข้ออื่น
เคยโดนมาทีมชาติ ไว้ผมทรงเดียวเคยอยู่เรอัลมาดริดแล้วก็ปิดท้ายชีพที่อินเดียใช่ละ
ใช่
อ้าวผ่านไปนะครับผมข้อที่2คุณสมบัติข้อสุดท้ายนี้จะเริ่มต้นที่พี่เกมก่อน
ได้เริ่มที่ผมก่อนผมก็ได้แต้มเลยนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลยเก่งสุดในจักรวาลฟุตบอลประเทศไทยแล้วชั่วโมงนี้
เก่งไปก่อนตลอด
หน้าตาเริ่มจริงจัง สีหน้าเริ่มมานะ
นี่
อ้าวข้อที่3มาครับอย่ารอช้าครับนี่คือดาวซันโวคนไหนคุณสมบัติ1 2 3 4 5พี่เกมเลือกเลขอะไร
ครับ
เลือกเลข3เพราะมันยาวสุดแท่ง
ไอ้สัส
มันน่ามีคนมีอะไรบอกเยอะ
แบบว่ารายละเอียดเยอะดี
มันน่ามีรายละเอียดเยอะ
ข้อ3มาเลยครับ ยิงให้กับสโมสรไปแล้วกว่า170ประตู
แล้วมันยิงกันเยอะทุกคนเลยอ่ะอันนี้ผมต้องพูดตรงนะผมต้องมั่วพูดตรง
เพราะถ้าหากกลับไปที่พี่นัทพี่นัทอาจจะเฉือนได้
เขาได้แน่ คือดาวซันโวเนี่ยในใจกันแล้วก็จะมีพวกซาร่าพวกแฮร์รี่เคนวาร์ดี้
ใหม่ๆยกใหม่ๆที่มันจำได้
แต่ผมไม่รู้วาร์ดี้ยิง170เปล่าไงอ่ะผมตอบแบบ make sure นะผมตอบมั่วเลยอองลีปะ
ถ้ากูตอบกูก็ตอบอองลีนะ
ทำไมถึง
เอาแล้ว
ก็ว่ามัน 170เหมือนกันกูนึกออกแค่อองลีไง
ต้ององลี โอ้
นี่ไปรู้ซะเยอะไปรู้เยอะอีกด้วย
ย
เออนี่เหรอ
กลายเป็นกูมั่วถูกจริงๆผมก็คิดแบบพี่นัทนะ
เอ้ยตอบอองลี
110 ประตูมันก็มีแค่อองลีอ่ะ
กูว่าถูกนะ กูว่าถูกกูว่าถูก
กูรักเทปนี้ที่สุดในโลก กูบอกเลยนี่คือสองขิงมาเจอกันเองอ้าวเที
ใช่เปล่า
ยรี่อองรีเป็นคำตอบที่
ใช่เปล่า
ถูกต้อ
เออ
ง เย็นเท่โอ้โห
ไม่เคยมีครั้งไหนที่สูสีขนาดนี้มาก่อน
ไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ยเขาเปิดตอบได้เลยอ่ะโอ
โอ้โห5ข้อตอนนี้เสมอกัน
้
ไหนเปิดมาให้ครบดิ
3-3 อ่ะเดี๋ยวไปดูข้ออื่นหน่อยนอกจาก170ลอนดอนมึง
ลอนดอน
ลอนดอนก็สโคบเหลือแฮร์รี่เคนอองลีอะเชลซีอีกตัวหนึ่งทีมชาติเบลเยียมนี่เขา
ทีมชาติเบลเยียม
คือทีมชาติเบลเยียมนี่คืออะไรเป็นผู้ช่วยหรือว่าทีมชาติ
อ๋อ กู โวยวายไปก่อนเลย กู จะบอกว่าเบลเยียมเฮียอะไรเขาฝรั่งเศสอ๋อเป็นผู้
ไม่เขาเป็นผู้ช่วย
เป็นผู้ช่วย
ช่วย อ๋อคืออาจจะพาเขา
อ๋อ
มันจะหลอกมันจะ
เรียกว่าเ
จะ
หลอก
ป็นคุณสมบัติพาหลอก
หลอก
คือแล้วถ้าเรานึกถึงเบลเยียมเราจะบอกเดบอยได้ไหมเดบอยเคยเป็นนักฟุตบอลมันก็ไม่ได้ใช่หรอ
ไม่ได้
มันต้ององลีอะ
แต่เบลเยียมไม่มีดาวซันโวนะ
ใช่
อ่ะโอเคครับผมผ่านไป2หมวดหมวดที่3ครับเราคุณสมบัติกันไปแล้วเราทายการย้ายทีมกันไปแล้วรอบนี้เราเจาะลึกกันเป็น FBI เลยครับเราจะมาฟังคลิปเสียงกันครับผมรายการเตรียมคลิปเสียงไว้ทั้งหมด3คลิปนะครับผมซึ่งทั้งหมดที่เราจะได้ยิน3เสียงนี้นะครับผมเป็นนักเตะที่ค้าแข้งอยู่ในพรีเมียร์ลีกอังกฤษตัด
เอาเสียงอะไรมาให้ฟังวะเนี่ย
ไม่แต่ผมพูดตรงนะผมเป็นนักร้องหูผมนี่หูทิพย์
แม่ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า3คลิปเสียงนี้จะเป็นเสียงใครบ้างเสียงที่ได้ยินจะเป็นเสียงอะไรเพราะว่าพิธีกรเองก็ไม่รู้เหมือนกันทีมงานเตรียมไว้อ่ะไปหมวดต่อไปกับหมวดคลิปเสียงครับ เดี๋ยวเราจะเปิดคลิปเสียงไปเรื่อยๆ เราจะไม่ได้ให้ใครตอบก่อน ใครที่ฟังแล้วรู้ว่าเจ้าของเสียงคนนี้เป็นนักเตะคนไหน ที่เคยค้าแข้งในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ จะอยู่ก็ได้ไม่อยู่ก็ได้ แต่เขาเคยเตะอยู่พรีเมียร์ลีกอังกฤษ ใครตอบได้ก่อน ตบโต๊ะ ตบโต๊ะเสร็จปุ๊บรอให้ผมให้สัญญาณและค่อยตอบ ไม่ใช่ตบโต๊ะแล้วตอบนะ
เรื่อง Sound N เนี่ยสบาย
โอ้โห ยังไม่หยุดขิงไอ้สัตว์
วันนี้สุดเลย
ผมเอา NV มาตลอดแหละ
โอ้เป็นไง
คนละอันคนละอันคนละอัน
engineer สาว engineer ไอ้
อ๋อ
engineer engineer engineer
สัตว์โอเค พร้อมนะครับ พร้อมแล้วคลิปเสียงแรก มาให้ได้ยินกันเลยครับ
เฮ้ย อันนี้เก่งนะ
ไอ้เหี้ย
ผมจะตบเหมือนกัน
ใจเย็นครับ พี่นัทตอบได้เอาแล้วครับ พี่นัทครับ เสียงที่เราได้ยินเมื่อกี้นี้ Happy Birthday เป็นนักบอลคนไหนครับ
กูตบแมงวันเมื่อกี้
อ้าว
ล้อ
ไอ้
แม่
เล่นล้อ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 
หาแม่
เอา
เล่นล้อเล่นเควินปรินซ์บัวเต็ง
โอ้โห
เพราะมันก็ถือเป็นคลิปที่แบบหลายคนเคยดูเหมือนกันไง
กูไม่เคยดู
เควินปรินซ์บัวเต็ง
ไม่ได้เห็นภาพไม่ได้เห็นเสียง แต่พี่นัทตอบเควินปรินซ์บัวเต็งเป็นคำตอบที่
ถูก
ถูกต้องครับโอ้โห
มันเป็นคลิปที่เขาร้อง Happy Birthday ให้สถานีโทรทัศน์อัลจาซีรา
โอ้โห
เออ เออจำได้
ตาวเอ็นกูพังแล้ว
ในคลิปหน้าเป็นเตียโก้กับปาโต้มันทำ beatbox มั้งไม่แน่ใจแล้วแต่เสียงกับปรินซ์บัวเต็งแน่นอน
คือตอนนั้นอยู่เอซีมิลาน
ใช่ตอนได้แชมป์
อ่ะผ่านไปแล้วคลิปแรกคลิปนี้พี่นัทตอบได้นำเป็น4-3อ่ะคลิปเสียงพร้อมนะ3 2มาครับ
เสียงผู้หญิง
And now I wonder
ผมลองมั่วก่อน
เฮ้ย
แต่เมื่อกี้มันมีความสำเนียงมีความบริติช
เย็ดแม่
สำเนียงมีความอังกฤษ
เย็ดเด้ เย็ดโดมันมาว่ะมันมาว่ะ
อันนี้คือสำเนียง มีความอังกฤษไง
มันมาว่ะ
นี่มันขึ้นจมูกไง อ่ะโธ่เสียงนี่จะคล้ายๆกับคริสบราวน์ที่มันมีความแบบพวกนี้เขาชอบฟัง R&B ไง
อ๋อมันเขามาสาย R&B
เป็นสาย R&B
อันนี้กูว่ามึงเวอร์นะ
เจสซี่ลินการ์ด
เย็ดเคเจสซี่ลินการ์ดเป็นคำตอบที่พี่เกมตอบ
ก็เพราะ R&B
เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับโอ้โห อ่ะเดี๋ยวขอชมภาพเต็มหน่อยคลิปนี้ครับ
And now I wonder.
ผ่านไป2ข้อของหมวดคลิปเสียงพี่เกมตีเสมอมา4-4
กลับมานี่เกม
ข้อสุดท้ายของหมวดคลิปเสียงก่อนที่เราจะไปหมวดสุดท้ายกันใครตอบได้ตบโต๊ะก่อนเสียงเพลงพร้อม
ผมรอแล้วนะ
3ยัง
เดี๋ยวมาปุ๊บผมกดเลยไง
โอ้โหมึงใจเย็นๆสิ
ผมรอไง
3 2 1มาครับ
Oh yeah, come on. Come on, here we go. He's here to win.
อ่ะผมรู้
เอ้ย
คลิปเพิ่งออก
เอ้า
คลิปเพิ่งออก เอาดิ
โทษนะครับเมื่อกี้กูยังไม่ได้ยินเสียงใครเห่าเลยสัตว์
ตืด โอ้โห เป็นมือตืด ตืด
มันมวยไหมวะ
อันนี้เพลงอะไรอันนี้เพลงอะไร
คลิปมันเพิ่งเป็นไวรัล
อ๋อ
คือมันมีนักเตะคนหนึ่งไปออกรายการ Masked Singer จริงๆเป็นหน้ากากโดนัทไมเคิลโอเว่นร้องเพลงเนี้ยเป็นไวรัลในทวิตเตอร์พี่ไป search หู
เย็ดโด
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 พี่นัทร้องเย็ดโด
ยังไม่ทันทำอะไรเลยเนี่ย
ไม่ทันผมหรอก
ไมเคิลโอเว่นเป็นคำตอบสุดท้ายและเป็นคำตอบที่ ถูกต้องครับโอ้โห
เปิดเต็มๆเปิด ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดหน้ากากโดนัท ใช่ไหมล่ะ
เพลงมันอาร์ไทเกอร์เพลงมวยเพลง
ของล็อกกี้ล็อกกี้
เออผมล็อกกี้
ล็อกกี้
เอาละฮะต้องบอกว่าแม่งการแข่งขันแม่งเข้มข้นสัส
ฟุกเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อข้างล่างเกมเองละเลงข่าว by เกมเอง
เนี่ย โอ้โหต้องบอกว่าจบ3หมวดเราจะเข้าหมวดสุดท้ายพี่เกมพลิกมานำ5-4
หน้าตาเราไม่ค่อยดีนะตาเริ่มแดงนะ
ไม่
เฮ้ย เรามาถึงหมวดสุดท้ายนะครับผมหมวดนี้เราจะมีภาพเหตุการณ์ภาพนี้นะครับผมด้วยพี่นัทเป็นคนตามนะต้องให้สิทธิ์พี่นัทเขาได้เลือกก่อน
เขาจะเล่นตอนไหนก็ได้ผมชนะอยู่
เท่ อุ้ยแม่งเอ้ยอ้าว1 ถึง 16พี่นัทจ๋า
11 เลือก11
เลือกเลข11นะทีมงาน
ไหนตรงนี้น่าจะโอเคนะ อุ้ย
เท่
เชื่ออะไรวะ
เฮ้ยผมว่าผมรู้อ่ะ
ไปดูอะไรเกม มึงเห็นอะไร
ผมไม่พูดอย่าพูดเดี๋ยว spoil ไปดิผมอยากชนะ เข้าไปดูใกล้ๆไหม
ดูได้ไหม เอ้ยเดี๋ยวไม่
ถึงเวลาที่เดี๋ยวนะต้อง
ผมเองก็อยากจะดูใกล้ๆเหมือนกันผมมองไม่เห็นไม่ยากพี่นัทผมว่าผมก็ได้นะอันเนี้ยมันหนึ่งเหมือนพี่นัทแข่งรายการแฟนมันแท้จริงๆแล้วอ่ะ
กูรู้แล้วกูจะเปิดเบอร์อะไรต่อถ้าพี่นัทตอบไม่ได้กูได้แน่
เฮ้ยกูไม่ได้เลยเนี่ยตอนนี้กูนึกไม่ออก
ไม่เป็นไรพี่
นี่กูนึกไม่ออกอะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย ใจเย็นใจเย็น
มันมีแมนยูอ่ะแน่ๆ
ไม่เป็นไรนะไม่ต้องรีบตอบหรอกผมตอบไม่ได้หรอกพี่ตอบไปมั่วๆก็ได้พี่
โอ้โหโอ้โห
พี่นัทต้องเลือกคำตอบหนึ่งคำตอบมาครับ
แมนยูเจอนิวคาสเซิลเหรอ
นิวคาสเซิล
แมนยูเจอนิวคาสเซิลปีไหนครับ
น่าจะอันเนี้ยชนะ 4-1
โอเค
ล่าสุดนี่นะ
เสียงแสดงออกความไม่มั่นใจ
ไม่มั่นใจไม่มั่นใจไม่มั่นใจจำได้แค่แมนยู
แมนยูไนเต็ดเจอนิวคาสเซิลด้วยสกอร์4-1เป็นคำตอบที่ ผิดครับ เอาละฮะตอนนี้บอลเด้งกลับมาทางพี่เกมบ้างพี่เกมเลขที่เหลือจะเปิดเลขอะไรตอบได้เราจะทิ้งเป็น 6-4 เลยนะ
ผมต้องบอกนะว่าพี่นัทอะคือพูดว่าแมนยูไนเต็ดถูกแต่ว่าอาจจะผิดแมตช์ถ้าคนที่คือคนที่แบบไม่เก่งและไม่รู้เนี่ยถ้าจะเปิดเบอร์12ผมบ้าเลยผมเปิดเบอร์1
โอ้โหโอ้โห
เบอร์1มีอะไรให้มึงดู
ผมเปิดเบอร์1
เบอร์ 1มาครับ
นี่
อะไร
คุณไม่รู้อ่ะเนี่ย
ป้ายเกมแมนยูไอ้บ้า
นี่ผมเดินไปดูนี่ S นี่มันจะมีฉากหนึ่งที่มีผู้ชายคนหนึ่งเดินเข้าประตูอุโมงค์ไปแล้วมันมีธงเนี่ยธงวางอยู่ผมคุ้นอะภาพที่คุณแบบเจ็บช้ำอะดูแสงที่มันตกกระทบ
โอ้โหโอ้โห
ตรงคำว่า ST เนี่ยผมตอบได้ทันทีลิเวอร์พูลชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด 5-0 ครับตรงนั้นเป็นคริสเตียโน Ronaldo ครับ
เออ เออ
แมนยูแพ้ลิเวอร์พูล 5-0 เป็นคำตอบที่ ถูกต้องครั
โอ้
บ
อุ้ยไม่ใช่สแตน
โอ้โห ไม่มีนักเตะลิเวอร์พูลแล้วมึงรู้ได้ยังไง
เออ ไม่มีแมนยูวันนี้
Ronaldo เดินเข้าห้องแต่งตัว
เมื่อมึงรู้ได้ยังไงว่านี่คือเจอกับลิเวอร์พูล
ผมบอกว่ามันผ่านตาผมทำภาพมาเยอะ
โอ้ขิงเลย
เฮีย
หน้าเริ่มเสียแล้วนะหน้าเริ่มเสียแล้วนะ
โอ้ขิงเลย โอ้เสียแล้วเนี่ยแพ้แล้วเนี่ย
ผ่านไป1ข้อพี่เกมนำ6-4ครับ
เอาอย่างนี้มันก็ไม่แพ้แล้วดิ
โอ้โหเรียกได้ว่าพี่เหลือแค่เสมอแล้ว
เหลือแค่เสมอละ
พี่เกมต้องเปิดก่อนนะครับผมใจเย็นนะ1
ครับ ได้ครับ
ถึง 16พี่เกมเลือกอะไร
11เหมือนพี่นัทแล้วกัน
เลข11ทีมงานเปิดครับเย็ดเค น่าจะเป็นเสื้อไว้เฮ้ย
เอาผมรู้แล้วผมรู้แล้ว
อะไรอะไรอะไร
คุณเห็นคนเสื้อเทาป่ะเสื้อเทาอันนั้นข้างหลังคือเสื้อเทาไม่เกี่ยวนั้นแฟนบอล ผมอธิบายเฉยแต่ไอเสื้อตัวเนี้ยมันเป็นเสื้อของท็อตแนมฮอตสเปอร์และภาพนี้เป็นมีมที่แฟนคลับชาวเกาหลีเขาเอาไปใช้กันในทวิตเตอร์เหตุการณ์นี้คนที่เห็นในภาพไม่ใช่นักเตะแต่ผมว่าเป็นเพื่อนของซอนเฮงมินคนหนึ่งที่ไปดูซอนเฮงมินในปี 2021 เจอกับอาร์เซนอลนัดนั้นเนี่ยพักซอจุนไปดูซอนเฮงมินและอยู่บนสแตนเขาใส่เสื้อตัวนี้ของท็อตแนมฮอตสเปอร์
ไอ้ เป็นฉากๆเลย
เป็นไงใช่ไม่ใช่
ก็คงใช่แหละ
โอ้โห
นี่ยอมกู
ก็คงใช่แหละ
ไอ้เหี้ยถ้วยจะล้มเลย
ยิ้มยิ้มเลยยอม
ไอ้เหี้ยถ้วยกระเด็นแล้วเนี่ย
ถ้วยกระเด็นเลยสัตว์
พักซอจุนเจออาร์เซนอลอาร์เซนอลชนะ 3-1 26 กันยายนปี
เจออาร์เซนอล
2021
ถูกต้องครับโอ้โห เหี้ยเช่เฮ้ย
ผมจำเสื้อได้แล้วภาพนี้คนแคปไปลงเยอะ
ใช่ ก็เลยลงเพจกันอยู่
แต่เมื่อกี้ผมมั่วนะวันนะผมมั่วนะ
เพจเราก็ลง
วันก็ถูกอ่ะ
ผมไม่ได้ทำอะไรเลยนะ วันก็ถูก
วันถูกด้วย
เดี๋ยวเขาก็หาว่ากูโกงไงทีเนี้ยไอ้เหี้ย26 กันยา
ฮะ อ่ะ กูว่าแปลกๆแล้วเนี่ย
เท่าไหร่แล้วสรุปคะแนนก่อนไหม
7-4แล้วแพ้แล้ว
7-4 ไม่ต้องแข่งแล้ว
แพ้แล้ว
แข่งให้จบแข่งไป
7-6เฮียอะไรก็เหลืออยู่ข้อเดียวก็ยังมากก็ 7-5
เหลืออยู่ข้อเดียว
มีข้อเดียวหรือ มี 7-5 ให้เขาหน่อย
เหลือข้อเดียว
อ่ะ
ไหน
เดี๋ยวให้ไปตั้งโชว์ในรายการ
ใจ
ตอนนี้เกมเองมาเรียนข่าวบายแฟนบันเทได้ไหม
เอาได้แล้วแต่เลย
ปากอย่าสั่นสิ
แล้วแต่เลย
ข้อที่3พี่น็อตแข่งศักดิ์ศรีครับแมตช์ศักดิ์ศรีแล้ว
เบอร์11เหมือนเดิม
11ครับเกิดอะไรขึ้นวะ
โอ้โหใครจะรู้
แล้วดูกูได้แต่ละอัน
อะไรของมึงวะ
เอ้ยชนะแล้วเว้ยเปิดตรงไหนก็ได้
โคตรขิงอ่ะแต่เนี้ยกูนึกไม่ออกแล้วเนี่ย
เอามาตอบมา
แมนยูอาร์เซนอลแล้วกัน
แมนยูกับอาร์เซนอล
สักปี
ปีอะไรดีพี่
ปี
99
99อ๋อแลนกิ๊กเหรอเอฟเอครับเหรอใช่ป่ะ
99 ภาพดูเก่านะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเจอกับอาร์เซนอลปี
อ่า
1999 เป็นคำตอบที่ ผิดครับ
นี่โอกาสที่ผมจะขึ้นเป็น 8-4 อะไรอย่างนี้มีใช่ไหม ผมเอาเบอร์ 10
เบอร์ 10
นี่คุณหล่อสุด
โอ้โห sharp ว่ะเฮ้ย sharp จริงๆด้วย
โอเคเดี๋ยวก่อนผมว่าผมรู้
พี่นัท
ผมว่าผมรู้แล้ว
ไอ้
เฮีย
ผมรู้แล้วเดี๋ยว
พี่นัทใช่ป่ะใช่ป่ะ
ได้
ผมรู้แล้วผมดูจากตรงนี้เลยนะฮะเรื่องของภาพเนี่ย
น่าจะใช่ โอ้โหโอ้โห
คือจังหวะเนี้ยเป็นจังหวะที่มันต้องใช้คำว่าน้องชายเขาออกมาทักทายประชาชน
ใช่ป่ะ
ตรงนั้นคือกระเจียวฮะ แล้วผมคิดว่าเขาคนนี้คือพอลสโคและภาพนี้เป็นมีมฮะผมว่าพอลสโคในนัดที่แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนั้นเจอกับแมนซิตี้เอาชนะไปได้ 5-0 ปี 1994 ครับ
โอ้โห
ประหนึ่งว่าแบบอยู่ในไปนั่งอยู่ในวันนั้นเลยนะมึงเนี่ย
โอ้โห
ผมเห็นกระเจียวสโคผมจำได้ฮะ
ขอวันที่ด้วยไหมครับ
อะไรนะฮะ
มีวันที่ด้วยไหมครับ
ยากไปฮะ
แมนยูเจอกับแมนซิตี้ปี 1994 เป็นคำตอบที่ ถูกต้องนะไอ้บ้า
โอ้โห เกินไป
ไอ้บ้า
อันนี้ผมชนะเหรอ
โอ้โห
เอ้าประกาศสิประกาศ
โอ้โหและนี่ฮะ
โอ้โห เสียถ้วยง่ายที่รักษามาตั้งนาน
สัมภาษณ์เขาหน่อยไหม
และแฟนพันธุ์แท้คนใหม่ครับของประเทศไทยเราคือเดอะเกมเองและเลขข่าว
มอบให้ผมก่อนมอบ ขออนุญาตพูดความในใจถึงพี่นัทหน่อย
ครับผม
ว่าพี่นัทเนี่ยเป็นคนที่เก่งมากแล้วก็ต่อสู้มาแบบว่าจนได้ถ้วยนี้มาก็คือมันก็ปีอะไรนะพี่
ครับผม 2014
2014พูดตรงๆคือปีนี้ปี 2022 มาผ่านมา8 ปีแล้วเดอะนัทเนี่ยก็คือคร่ำหวอดในวงการมานานแล้วแต่ว่าสนใจผมนิดนึงฮะเดี๋ยวค่อยดูฮะ8 ปีผ่านไปอ่ะคลื่นลูกใหม่มันก็ต้องขึ้นมาแทนเป็นเรื่องปกตินะฮะก็อยากบอกพี่นัทว่าแบบหมดยุคแล้วนะฮะต่อไปเป็นยุคของเกมเองนะฮะเป็นยุคของเกมเอง
เป็นไงรู้สึกยังไงบ้างพี่
เหมือนมันเป็นคนละคนจากวันนั้นเลยนะ เหมือนเป็นคนละคนจากวันนั้นเลยนะคือวันนี้กูไม่ได้ทำอะไรเลยเนี่ย
นี่คือถ้วยรางวัลครับสุดยอดแฟนพันธุ์แท้นักเตะระดับโลกนะฮะหนึ่งเดียวในประเทศไทย ชูเลยชู
แล้วคุณเกมเป็นไงคุณท่องนานไหม
แบบรู้ทุกอย่างแบบยันวันที่เลยเนี่ยวันนี้กูพูดจริง
คุณท่องนานไหม
ผมก็พูดตรงว่าผมท่องมานานแล้วเหมือนกัน
กูว่า
ทุกคนครับสารเน่
เย้
กูว่าแล้ว
กูบอกเลยนะ
แคปหน้าเลยแคปหน้าพี่นัทเลยแคปหน้าพี่นัทเลยแท็กเลย
กูบอกเลยนะพี่นัทนั่นเก่งจริงๆ
กูอะจับจุดกูอะรู้สึกแปลกๆไอตอนวันที่แล้ว
เฮีย เราอึ้งมากเนอะ
แต่พี่นัทแม่งเก่งจริง
เก่งจริงๆผมเชื่อว่าเราทุกคนที่นั่งแกล้งกันอยู่แกล้งพี่นัทอยู่อ่ะ ขนลุกกันหมด
เฉลยอีกทีนึงคลิปนี้คลิปแกล้งพี่นัทครับ
ไอ้
เพื่อเป็นการทดสอบว่าพี่นัทของจริงขนาดไหน
กูนึกแล้ว กูนึกแล้ว กูนึกได้ไง
เอาง่ายๆถ้าเกมมันไม่โกงแพ้ไปแล้ว
ชื่อเสียงที่ทำมา ตอนบอกอีกภาพนะพอเฮ้ยไอ้เหี้ยกูไม่อยากเล่นแล้ว
อ่ะเป็นไงรู้สึกไง
กูไม่อยากเล่นแล้ว
ชื่อเสียงที่ทำมาเป็นไงฮะตอนนั้นความรู้สึก
โอ้โหชิบหายแล้วเนี่ยแพ้ใครแพ้ใครไม่แพ้แพ้คนอย่างแม่งด้วย
กูเหี้ยเลยทีนี้ ถือว่าเป็นคลิปแกล้ง
แต่
มีช็อตไหนฉุดคิดว่าอันนี้แกล้งแน่นอนไหม
จริงๆอะ ไอตอนฟังคลิปเสียงไอตอนคลิปเสียงเริ่มฉุกคิดแต่ว่าแล้วก็ประมวลแบบไอก่อนหน้านี้ประมาณว่า ไอเชี่ยใบเดียวตอบใบเดียวตอบใบเดียวตอบ อันนี้กูแบบไอเชี่ยมันเหมือนคนละคนวันนั้นวะแล้วกูอะมั่นใจมากว่าแกล้งเนี่ยตอนที่แม่งบอกวันที่ แล้วก็บอกพักจอซุนเนี่ย มึงไม่ใช่แล้วไอ้เหี้ย มึงไม่ใช่แล้วกูเลยนึกอยู่ว่า มึงเหี้ยอะไรกันเนี่ยแต่ตอนแรกไม่รู้ว่าคลิปแกล้งตอนแรกคิดว่ามันแค้น
โกงเลยโกง
มันแค้นมันอยากเอาคืนมันอยากชนะมันโดนด่าในคลิปนั้นเยอะ
สุดยอด
ก็เป็นบุคลากรของสนาม
ก็นี่นะฮะสุดแล้วครับ
กูออกแล้วไอ้สัตว์ล้อเล่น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 
เฮ้ยใจเย็น ก็นี่นะครับผมคัมภีร์บอลของประเทศไทยครับวันนี้เราแกล้งเขาก็เกือบเอาไม่ลงเดอะนัทซัดหมดแม็ก
ครับ เอ๊
และขอบสนามโต๊ะบอลครั้งหน้าเราจะไปท้าใครมาแข่งกันอีกรอติดตามกันได้
มึงแข่งกับเขาจริงๆนะไม่ใช่ทำกับกูแบบนี้นะ ไม่ใช่มึงทำกับกูแบบนี้นะไอ้เหี้ยกูไม่มีอารมณ์ขึ้นไปนั่งทำงานต่อกูจะกลับบ้านแล้วเนี่ยจริงๆ
โมโห
เจอกันใหม่เทปหน้าสวัสดีครับ
ไม่
อะไร
มีแบบช็อตปั้นกูบ้างอะ
ปั้นอะไรอะ
แบบหารายการมาแกล้งปั้นกูอะไรเงี้ย
แล้วก็ บอกอะไรนะไปพรีเมียร์ลีกลิเวอร์พูลไม่มีมันงอนใช่ไหม
เออ
เรื่องของมึง